ฉันเฝ้ารอเวลาที่จะได้พบเธออีกครั้ง โอบกอดเธอไว้ในวันที่เราพบกัน ท้องฟ้ายังคงเหมือนเก่า ความเหงาในวันที่ผ่านมา
มาพร้อมกับความคิดถึงความสนุกสนานแล้วก็จังหวะที่แบบโยกได้เต้นได้ตามสไตล์ของเขาคนนี้นะคะ กลับมาแล้วกับอัลบั้มใหม่ของสิงโต นำโชค ปลอคิดถึงหรือ ps I miss you
ใช่ครับคิดถึงเขาก็มาส่งเสียงให้เราแล้วนะฮะสวัสดีครับพี่สิงโตครับ
สวัสดีครับพี่นิกครับสวัสดีครับพี่
วู้
สวัสดี
แนนครับสวัสดี
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ โอ้โห วันนี้มาแบบหล่อมากอะกระโดดออกมาจากหน้าปกอัลบั้มเลยสิงโต
จริง
ครับ ก็เป็นชุดคอนเซปต์ครับ
นี่
แล้วก็ชุดคอนเซปต์เนี่ยมันจะมีอยู่ไม่กี่ชุดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
มันก็เลยต้องใส่ช่วงโปรโมทช่วงอะไรเงี้ยฮะ
เป็นเสื้อเชิ้ตสีน้ำเงินนะคะอ่ากางเกงสีกรมท่าเข้าชุดกัน
ครับ ครับ เข้าชุดการนะ
อืม
หมวกสีเขียวแบกอูคูเลเล่เบาๆอ่า
ครับ
ครับ
เก๋ๆไปนะคะแต่หล่อมากหล่อมาก
จริงแล้วแบบสีสันปกนี่แบบสดใสมาก colorful สุดๆนะฮะ
อืม คือก่อนมาเนี่ยเขาส่งใบนำทางมาก่อนนะ เป็นจดหมายให้คุณผู้ฟังดู
โปสการ์ดโปสการ์ด
เป็นโปสการ์ดบอกว่าสวัสดีครับพี่ๆทุกคนอยู่ทางโน้นเป็นยังไงบ้าง ผมอยู่ทางนี้สบายดีหายไปสามเดือนกว่า
ครับ
พาลูกและภรรยาไปเยี่ยมพ่อตาที่ต่างประเทศ
นี
ครับ
นี่ นี่ส่งมาจาก
่
แอล เอ เลยเหรอคะ
เออส่งมาจากอารีครับแถวค่ายที่อารีใช่
ว่าเลยนะเออแต่น่ารัก
คือกลับมาตั้งนานแล้วกลับมาตั้งนานแล้วแล้วค่อยมาเขียน
อ่ะฮะ
แต่ว่าน่ารักมากแล้วก็ส่งให้แบบพวกเรานะคะเพราะว่าพาซิงเกิลใหม่มาปอลอคิดถึง
อ๋อ ครับ
ครับ
ps I miss you เล่าให้ฟังหน่อยทำไมถึงแบบ
ครับ
อืม
ที่มาที่ไปของซิงเกิลนี้และอัลบั้มนี้อะ
ก็ถ้าถ้าเป็นที่มาทั้งหมดเลยนะครับ มันจะเริ่มจากเริ่มจากแต่งเพลงไม่ได้ก่อน
เออ
อ่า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 
เพราะมันเป็นชุดสามอ่ะแต่งเพลงไม่ออก
เออเออ กดดันเหรอหรือไง
กดดันเครียดอะฮะ
มันก็กดไม่รู้เขาปกติพี่พี่ดีเจเขาถามกดดันไหมเราก็
อ่าฮะ
เออ
แอปบ้างนะ
เออ
อ่ะ
โอ้ไม่หรอกครับ ผมไม่เคยกดดันอะไรทั้งนั้นอ่ะ
<laughs>
ผมทำเพลงด้วยใจอะไรเงี้ย
เออเออเออ
อ่าฮะ
มันก็มีบ้างบางช่วงที่มัน
อืม
เฮ้ยโอ้โหนี่มันอันนี้เหรอที่เขาที่พี่ๆเขาถามว่ากดดันไหมมันคืออย่างนี้นี่เอง
เออเออ
อ่าฮะ
มันคิดเยอะไปหมด
ค่ะ
ครับ
มันคิดเผื่อนู่นเผื่อนี่คิดเยอะแล้วก็พยายามทำทำทำด้วยวิธีการที่คิดเยอะไปหมด
เออ
อืม
ทีนี้มันออกมามันฟังดูแม่งแม่งไม่ธรรมชาติดูพยายามพยายามอะไรอยู่
อืมอืม
ดูแบบเยอะเกิน
ในนั้นอ่ะ
เออเออ
ไป
ใช่แต่โชคดีที่เราฟังรู้ว่ามันไม่ใช่ละ
ครับ
อันนี้มันไม่ใช่ละเหมือนเราไปคิดเยอะด้วยคิดเยอะเครียด
เออ ค่ะ อืมอืมอืม
อ่าฮะ
เกินไปอะไรครับเพราะด้วยความที่เป็นชุดที่สามด้วย
เออ
ครับ
ค่ะ
นี่ก็กลับบ้าน
อืม
กลับบ้านพร้อมพร้อมไอ้เพลงนั้นนะเพลงที่เรารู้สึกว่า
อืม
เพลงที่คิดเยอะๆอะ
เอ๊ะมัน เออมันแม่งแม่งแม่ง
อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
แม่งเสียดายไม่ได้ฟัง <laughs> ก็เลยกลับไปบ้านก็ก็อยู่ที่บ้านอะไรเงี้ยทีนี้ก็ไปนึกถึงที่ภรรยาก็ชอบชอบคุยผมชอบคุยกับภรรยา
ค่ะ
ครับ
ภรรยาก็ชอบเห็นเวลาผมทำงานผมทำจริงจัง
เออ
อ่าฮะ
ทำจริงจังมากคือต้องให้มันออกมาดีที่สุด
อ่าฮะ
ทีนี้พอจริงจังเกินไปบางครั้งมันไปแตะ ไปแตะเพดานความเครียด
เอ
อ๋อกดดันเกินไป
มันมันสูงมันตึงไปอ่ะ
อ
อ่าฮะ
มันตึงเกินไป
เออ
ครับ
คือเราก็ตั้งใจทำให้มันดีแหละแต่ด้วยความที่พอคิดเกินไปมันตึง
อืม
ค่ะ
อืม
เขาเลยว่าคุณจะไปคิดมากทำไมทำไมคุณไม่ just have fun with it
นี
เขาก็บอกงี้
เออแค่สนุกกับ
่
ใช่เหมือนเหมือนเขาเท่ๆนะเดิน
มัน
เออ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 
เดินผ่านแล้วคุณจะไปเครียดทำไม just have fun with it ก็
เหมือน
เออเท่นะ
เท่ๆเดินผ่านไปอ่า
เท่มากอ่ะ
เออเออ
เราก็เฮ้ย
คำนี้แหละ
โอ้คำนี้แหละ
อ่ะฮะ
ชื่ออัลบั้มเลย
นี
นี
ชื่ออัลบั้มเลย่คำนี้แหละ
่
เออ
คือทำไมเราไม่สนุกกับมันเหมือนที่เราทำชุดแรก
ค่ะ
อือฮึ
หรือที่เราทำชุดสองแล้วก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ซีเรียสว่าชุดสองกับชุดแรกจะต้องเหมือนกันตอน
เออ
อ่า
นั้นใช่ไหม
เออเออ
ฮะฮะ
อยากทำอะไรก็ทำ
ค่ะ
อืม
ทำไปเลยสนุกไปกับมันแค่นั้นเอง
อืม
อือฮึ
ทีนี้พอรุ่งเช้ามาก็ได้คอนเซปต์นี้แล้ว
ค่ะ
อืม
ก็โทรนัดเลยโปรดิวเซอร์ผมพี่กิตแจ๊สโมโนโทนทีม
อ่า
ครับ
ผมก็จะมีอยู่ประมาณสามคน
ค่ะ
หลักๆสามคนก็มีพี่กิตแจ๊สโมโนโทนโปรดิวเซอร์พี่ตั้มโมโนโทน
ครับผม
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีผมช่วยกันแต่งเพลงขึ้นมาก็โทรนัดสี่คนโดยที่ไม่มีอะไรเลยมีแต่คำว่า
อ่า
just have fun with it เพราะเมื่อ
Just have fun with it
อืม
คืนเราไม่ค่อย fun กันเท่าไหร่เมื่อคืนเราไม่สนุกกันเลยเรา
<laughs> เครียดเครียดกันอยู่
เราเครียดกันอ่ะเครียดแล้วเราก็กลับบ้านกันแบบ
อ่าอ่า
ตันตันเออ
จ่อยๆอ่ะจ่อยๆอ่ะแต่
อ่าอ่าอ่า
เออ
ก็พยายามอุ้มชูความรู้สึกกันนะ
เออเออ
ครับ
เฮ้ยได้แล้วพี่อะไรเงี้ย
เออ เออ
อ่า
ทีนี้พอกลับไปแล้วก็มีคำนี้เราก็เริ่มจากแต่งเพลงขึ้นมาเลย
อืม
ก็
อืม
เห็นอูคูเลเล่อยู่ก็หยิบอูคูเลเล่ขึ้นมาเล่น just have fun with it พี่เราต้องสนุกกับมัน
เออ
อืม
ทำไงก็ได้สนุกก็เริ่มก็เริ่มดีดคอร์ดอีกตา
ตีคอร์ดไปเลยก่อน
อีคอร์ดปุ๊บปุ๊บอันนี้ไม่สนุกเอ้ยอันนี้สนุกพี่สนุกเริ่มสนุก
อ่า
อ่าฮะ
ทุกอย่างบรรยากาศเริ่มสนุกเสร็จปุ๊บแล้วก็ทำ demo เพลง demo
ค่ะ
ครับ
โครงเพลงเสร็จประมาณสิบห้านาทีเพราะทุกคนสนุกไปหมดเหมือน
อืม
โห
มัน
เออ
เร็วมากเลยนะ
ส่งกันไปมันส่ง
เนาะ
เออ
พลังกันไปส่งพลังกันมาสนุก
เออเออเออ
อ่า
คนนั้นก็มีไอเดียแบบนั้นผมก็มีไอเดียแบบนี้
เออ
อ่าฮะ
พี่คนนี้มีไอเดียแบบนี้
ครับ
รวมมันขึ้นมาก็เลยได้ได้เพลงนี้ขึ้นมา
โอ
อืม
้
ทีนี้เราก็เขียนพอตอนเขียนเนื้อก็ก็นึกถึงความความคิดถึง
ค่ะ
ครับ
ความคิดถึงก็เนื้อหาง่ายๆคิดถึงคนที่อยู่ห่างไกลกัน
อืม
อ่าฮะ
มันก็คิดถึงกัน
ค่ะ
แล้วก็ห่วงหากันเอ่อพยายามคิดถึงกันคิดว่าเอ๊ะเขาจะลืมเราไหมอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
อารมณ์เหมือนเราก็คิดถึงบรรยากาศคอนเสิร์ตที่เราไม่ได้เล่นนานด้วยอะไร
เออ
อ
เงี้ยคิดถึงอะไรบรืรยากาศเดิมๆที่เรา
ม อืม
ค่ะ
ที่เราจะได้จะได้ที่ที่เราไม่ได้ไม่ไม่ได้เจอมานานอะไรเงี้ย
ครับห่างหายจาก
อืม
คอนเสิร์ตอะไรเงี้ย
แฟน
ใช่ก็เลยแต่งเพลงขึ้นมาแต่มัน
ๆอืม
อืม
ต้องสนุก
อืม
อืม
เพราะมันมีคำว่า fun just have fun with it มัน
เออ
อือฮึ
ต้องสนุกก็เลยต้องทำเพลงที่เกี่ยวกับอูคูเลเล่ปกติอูคูเลเล่ก็จะฟรุ้งฟริ้ง
ค่ะ อ่า
ฟรุ้งฟริ้ง
อ่าหวานหวานหน่อย
หลายๆคนก็จะไปเล่นฟรุ้งฟริ้งแต่จริงอูคูเลเล่เนี่ยเล่นได้ทุกแนวเล่นได้ทุก
ครับ
ค่ะ
แนวเล่นได้ทุกแบบก็เลยทำให้เป็นแบบอูคูเลเล่แต่ว่าสนุกสนุกขึ้น
ครับ
อ
มา
อื
ืม
เสร็จปุ๊บเราก็ได้เพลงนี้ขึ้นมาเลยโดยที่เราไม่
ม
เออ
ได้รู้สึกว่าเราจะต้องพยายามทำให้มันเป็นเพลงฮิตหรือทำให้เป็นเพลงตามกระแส
เออเออเออ เออ
หรือเพลงอะไรเนี่ยเราเลิกคิดหมดเลยเราแค่
อืม
just have fun with it สนุกกับมันอย่างเดียว
คือเขาสนุก
คือเราฟังแล้วเราก็สนุกจริงนะ
จริง เขาสนุกในขั้นตอนการทำด้วย พอทำออกมาเสร็จแล้ว
อืม
ฟังเราก็สนุกเราก็บันเทิง
จริง
เมื่อกี้เปิดฟังก่อนสิงโตมา เพราะวันนี้เขาเพิ่งปล่อยวัน
ครับ
เต้นอยู่ในห้องจัด
แรกยังบอกเลยว่าเฮ้ยเรานึกถึงบรรยากาศคอนเสิร์ต
อ่า
ใช
อ่า
แล้วทุกค่นก็ร้องไปกับสิงโตแล้วก็เต้นกันไปอะไร
ใช่พี่นิกก็
ครับ
อย่างเงี้ย
บอกนึกถึงบรรยากาศในร้านในผับที่
ใช่ใช่ครับนะฮะ
ที่ที่คนเขาเปิดเพลงอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
ใช่
นะฮะที่ที่เราเข้าไปเจอกันนะครับ
ใช่ใช่เพลงเสียงเพลงดังตึงตั้งตึงตังอะไรเงี้ย
เอ๊ะทำไมศิลปินมาสัมภาษณ์ทีไรเจอนิกทุกทีเลยอ่ะ
แหม
ฮะ
อย่างสิงโตไปทำงานแล้วนิกไปทำอะไรอะคะ
ครับ เอาผม ผมไปเที่ยวครับ แหมผมจะไปทำอะไรแล้วครับพี่
อ่านี่คือที่มาที่ไปของอัลบั้มแล้วก็เพลงนี้เดี๋ยวอดใจรอสักครู่เราจะมาพูดคุยกันต่อ
ฮะ ครับ
ทิ้งไว้กลางทางครับเพลงนี้จาก Potato นะฮะแต่ว่าเราสองคนไม่เคยทิ้งคุณไปไหนเพราะวันนี้เรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษครับพี่สิงโต นำโชคนั่นเองฮะ
วันนี้สิงโตไม่ได้มามือเปล่านะคะเอาอู
ใช่ครับ
ครับ
คูเลเล่มาด้วยจะเอามานั่งเกลานั่งเล่นไปประกอบกับเราก็ได้นะคะ
ครับ ถือเท่ๆไปเผื่อพี่ทักอยากให้เล่นก็เล่นอะไรเงี้ย
อืม
ถือเป็น prop อะไรเงี้ยเหรอ
อ่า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 
ใช่
เหมือนว่าเออมันจะมาจากหน้าปกแล้วต้องมาให้ครบใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อื
เสื้อผ้าหน้าผมหมวกและอูคูเลเล่
ม
ใช่ครับ
อืมตัวเดียวกันเลยหรือเปล่าฮะเนี่ย
ตัวเดียวแหละชุดนี้แหละชุดนี้
ชุดเดียวครับมีชุดเดียว
ไม่ไม่อูคูอะครับ
ใช่ใช่ตัวเดียวกันฮะ
เออ
โอ้โหสุดยอดเป๊ะมาก
<laughs> อ๋อสรุปไม่ได้ถือมาเล่นเหรอ ถือมาให้ทักเท่ๆไปงั้นเนาะ
ซื้อใช่ใช่ครับ
อ๋อถึงมาถ่ายรูป
ใช่
ขอบคุณมากนะครับพี่
เอาเป็นพ็อปเป็นอะไรเพราะเดี๋ยวไม่เอามาเดี๋ยวก็ถามเอาอูคูเลเล่มาหรือเปล่านี่ก็
อ๋
อ๋อ
เลยเอามาเลยดีกว่าใช่ครับ
ออืมมีเหตุผล <laughs> มีเหตุผลจริง
<laughs>
ฉันชอบเขาฉันชอบฉันรักเขา
ๆเออ
กลับมาที่การทำงานในอัลบั้มล่าสุดนะคะ
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าชื่อนี้ได้แต่ใดมา ชื่ออัลบั้มนี้หนาภรรยาให้
ใช่
อืม
Just have fun with it
ครับ
กับเพลงแรกเลยคือ ป.ล. คิดถึง
ครับ
ps I miss you
ครับ
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าที่มาก็คือแบบพูดถึงความคิดถึง
ครับ อีกรอบไหมครับเผื่อเผื่อคนฟังเขาเพิ่งเข้ามา อีกสัก
<laughs> หายไป
เดี๋ยว
รอบก็ดีนะฮะ
นาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีฉายซ้ำใน YouTube
โอเคอ๋อ
อย่าสิ
โอเคมีใจฟัง
เรามีเรามีเรามีถ่ายเรามีถ่าย
อ๋อไม่ต้องอีกรอบใช่ไหมฮะ
เออ ไม่เป็นไร
โอเค เตรียมไว้แล้วว่าจะอีกรอบหนึ่งเพราะเมื่อกี้เข้าข่าวไงอ่ะ
ลืมไปหมดแล้วเมื่อกี้เพลงอะไร
เออ
<laughs>
เพลง
ที่มา
ที่
ที่มาเรารู้ไปแล้ว
เอ
ครับ
อ่า
อทำงานเพลงพอแบบทำด้วยความสนุกแล้วเนี่ยก็
ครับ
ครับ
เลยลื่นไหลแล้วไม่นานแล้วใช่ไหม
ไม่นานครับแป๊บเดียวพอสนุกปุ๊บมันก็เราก็ไม่ต้องไปเครียดไม่ต้องอะไรมันละ
ค่ะ
อือฮึ
ไม่ต้องกดดันไม่ต้องอะไรมันละ
เออ
อือฮึ
ครับ
แล้วอย่างคอนเซปต์ในอัลบั้มล่ะคะจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็นี่แหละครับ just have fun with it
ค่ะ
ทั้งหมดเลยทั้งทั้งงานในห้องอัด
ครับ
ที่เราแต่งหรือแม้กระทั่งคนทำปกเนี่ยฮะเห็น
เออ
อ่าฮะ
เห็นว่าจะสีสันสดใส
ค่ะ
คือต้องสนุก
อ่าฮะ
แต่บางทีความสนุกกับความติ๊งต้องมันมัน
เออ
สนุกกับการทำงาน
เส้นกั้นบางๆเส้นกั้นมันบางๆนี่นี่ถ้าคนคนทำเขาเก่งเลยดูสนุก
เออ ครับ
อืม
อ่าถ้าทำไม่เก่งนี่ดูติ๊งต้องได้เหมือนกัน มีแบบ
เป็นแฟนตาซี
ไอ้ไอ้รูปนี่เป็นผมกระโดดอยู่นะครับกระโดด
เออ
เออ
อ่าฮะ
อยู่
ค่ะ
มีจับเอียงนิดเดียวนี่เป็นโจชิงฉือนะครับ
อ๋อเออจริง
จริง จับเอียงนิดเดียวเป็นโจชิงฉือ
เออจริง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 
อ่า ก็คือเน้นความสนุกแม้กระทั่ง เอ็ม วี ก็มันมันต้องสนุกไม่ใช่ไม่ใช่ เอ็ม วี ดูสนุกนะครับ
ถ่ายยังถ่ายยัง
เออ
กำลังทำอยู่ครับ
ค่ะ
ครับ
คนทำต้องสนุกกับมันพวกเรา
เออเออ
อืม
ต้องเห็นแล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยสนุกเกิดไอเดียปกติเนี่ยเขาจะต้องเล่าก่อนว่า
ค่ะ
เอ็ม วี จะเป็นยังไง
เออ
อ่า
เพื่อให้
เออเออ
ฮะอ่าฮะ
คนติดตามอันนี้ไม่เล่า
อ่า
เออ
รอให้ดูเพราะว่า
เห็นแค่ teaser แบบแค่เป็นเสียงเพลงสั้นๆเอง
อันนั้นไม่เกี่ยวกับ เอ็ม วี เลย
ไม่เกี่ยวเลย
อ่า
เพราะ เอ็ม วี ยังไม่เสร็จ
เออ
ครับ
ก็คือทุกคนจะต้องสนุกกับมันคือพอเราคิดไอเดียว่าเราจะทำ เอ็ม วี แบบนี้ซึ่งเราไม่เคยทำเลยเนี่ยสนุกกันมากเลยในค่ายสนุกก็นั่งใส่ไอเดียกันโอ้โหจนล้นไปหมด
เออเออ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
สนุกมากแล้วก็ไปเจอทีมพี่ที่ทำ เอ็ม วี เขามา
ค่ะ
ครับ
ได้ยินไอเดียเขาก็รู้สึกชอบมากเขาถนัดแนวนี้มาก
เออ
แล้วเขาก็สนุกกับมันเนี่ยผม
อ่าฮะ
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้แหละเป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้วที่จะทำอัลบั้มนี้ Just have fun with it ไม่ใช่เฉพาะอัลบั้ม
ทุกอย่าง
ชีวิต ตอนนี้ทั้งหมดเลย
ค่ะ
เพราะมันต้องมีหน้าที่นู่นหน้าที่นี่ใหม่เข้ามาอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
ถ้าเราไปคิดมากไปเครียดกับมันมากไปอะไรกับมันมาก คิดเผื่อมากเกินไป มันจะเครียดนะ
อ่า
ก็ just have fun with it สนุกไปกับมันเลย ไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งนั้น
เออดีเนาะเป็นแบบ
นะ
พอพูดแล้วเราอยากดูเลยอ่ะขายของเก่งอะเนี่ย
ปรัชญาชีวิตด้วยเนาะ จริงๆ
ขนาด
อันนี้
อืม
ยังไม่
ออกมาจากใจนะ ออกมาจากใจครับผม
จริงว่า แบบเราอยากรู้เลยว่า
เออ
เอ็ม วี เขาเป็นยังไงอะสนุกคือแค่คิดก็สนุกแล้วอะ
จริงๆ แล้วเขาบอกว่า ใช่การทำงานทุกคนก็สนุกกันและแบบ
ค่ะ
ครับ
ถนัดแนวนี้มากอยากรู้จังเลยว่าแนวไหนอ่ะ
เออไม่บอกอะ
ครับโอ้เซอร์ไพรส์เลยต้องผมอยากให้เห็นมากเลย
เออ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่มีมีกำหนดหรือยังคะ
แถวแถววันที่ยี่สิบนะครับ
อ๋อ
ครับ
แถวแถวยี่สิบแต่ว่างานศิลปะเนี่ยล็อกวันตรงๆไว้ไม่ได้
อีกแป๊บเดียวเอง
อ๋อ
เป็นเหตุผลที่ดีจังเลยอ่ะ
อยู่อยู่ที่เออ
ใช่ อยู่ที่ศิลปินที่เขากำกับอีกทีหนึ่งเขาก็ศิลปินเหมือนกัน
ถูก ถูกต้อง
อ่า
คร่าวๆประมาณนี้
เออ
คร่าวๆประมาณนี้แต่ว่า
เออ
โอ้สนุกแน่นอน อยากให้เห็น อยากให้เห็นไม่รู้ว่าสนุกมากแค่ไหนแต่ผมตื่นเต้นอยากให้เห็นผมเชื่อว่าถ้าแค่เอามาลง
เออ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 
YouTube เนี่ย ผมก็สนุกแล้วทุกคนมีความสุข
นี
อืม
สนุกกันหมดแล้ว
่
ทีนี้ก็ได้แต่หวังว่าทุกคนจะสนุกกับมัน
ค่ะ
แต่ผมเชื่อว่าพอเราสนุกกับมันเนี่ย
อืม
คนที่เสพงานก็จะรับรู้ได้
ครับ
เออ
ว่าว่าเราสนุกกับมันรู้สึกกับมันจริง
พอเราเริ่มต้นด้วยความสนุกแล้วไงมันก็ต้องปล่อยออกมาด้วยอารมณ์ที่เราต้องการนำเสนออยู่
อืม ใช่ ใช่
ๆฮะสนุกสนุกนี่คือทำจริงจังนะฮะมีบางคนถาม
แล้วเหมือนที่ ค่ะ
อ่ะฮะ
เออเออพี่ทำสนุกสนุกงี้ไม่คิดว่าจะหล่อแหล่ใช่ไหมพี่
<laughs>
พี่พี่ดูหล่อแหล่พี่เอาสนุกอย่างเดียว
อ่าอ่าอ่าเฮ้ยพี่พี่ทำเอาจริงหรือเปล่า
เออ
เออพี่ขายไหม
พี่พี่
เออ
เนี่ยพี่
ดูไม่เอาจริง
พี่ขายหรือเปล่า
ขายไหมเออ
อ่ะเฮ้ยคนเรามันต้องซีเรียสดิพี่
เออเออเออ
ฮะ
ทำจริง
ทำจร
ครับ
ทำจริงไอไอคำนี้มันคือสำหรับคนที่ซีเรียสเกินไป
ิง
อ่าเครียด
อ๋อ
ก็
เกินไป
ที่บอกตอนแรกคือทำจริงจังไม่ได้หล่อแหละไม่ได้มาหลอกเอาตังอะไรไม่มีทำจริงจังทำซีเรียสเลย
อ่า
ทีเนี้ยพอมันซีเรียสมันเลยไปแตะเพดานความเครียด
อืม
อ๋
ไง
เออ
ก็เลยต้องใช้คำว่า
อ
just have fun with it มาดึงเราลงมานิดนึง
เออเออ
อ่า
ให้มันไม่ตึงจนเกินไป
เอ
อ่าคือหย่อน
ให้มันไม่ตึงจนเกินไป
อ
ได้คลายได้สนุกได้
ใช่ให้มันให้มันพอดีมันไม่ได้หย่อนไปเลยแบบมันพอดีอะไรเงี้ยตรงนี้ที่อยากจะบอก
ครับ อือฮึ อืม
ไม่ได้
เดี๋ยวคนตีความผิด
ตีความผิดก็มีมีคน
เออ
เออ
ก็เข้าใจเข้าใจผิดใช่ซีเรียสซีเรียสเลยในซีเรียสเลย
น้องเนะน้องแกะสนุกสนานอะไรกันไป ซีเรียส คืออันนี้มีจริงจังทำจริงจัง
เออ
ใช่
แต่ทำด้วยความสนุก
ครับ
ใช่ออกออกแบบ
อืม
เออ
ปกมาสนุกกันไปติ๊งต้องก็แก้เหมือนกัน
<laughs>
ติ๊งต้องไปก็แก้เหมือนกัน มันต้องอยู่พอดีพอดีตรงกลางของมัน
เออแต่ออก
เออ
อ่ะ
มาแล้วอย่างเพลงแรกเราฟังเราก็ชอบเลยน่ารักมากเลยนะคะพูดถึงเรื่องของความคิดถึง
ใช่ครับ ใช
ความห่างไกลจะทำให้ความคิดถึงมาได้ทำงาน
่
ใช่ใช่
อืม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือแบบคิดถึงใครก็ได้คิดถึงคนที่จากไปแล้วไม่เคยเจอกันก็ได้
ใช่ครับ
หรือคิดถึงคนที่คุ้นเคยแต่ไม่ค่อยได้เจอกันมาก่อนก็มีอะไรอย่างเงี้ย
จริง
ครับ
หรือว่าคิดถึงณปัจจุบันก็ได้
ได้
เออ
อยู่ด้วยกันก็ยังคิดถึงกันอยู่นะฮะ
หมดครับ ครับ
เลยเป็นที่มาของหัวข้อในวันนี้ด้วยนะครับเราอยากถามพี่สิงโตจังเลยครับว่า
โอ้โห ค่ะ
ครับ
เรื่องอะไรที่พี่สิงโตคิดถึงทุกครั้งนะฮะก็ยังมีความสนุกทุกครั้งเลยอ่ะ
เรื่องสนุกสนุกใช่
จับคอร์ดกีตาร์ครั้งแรก
เหรอ
ฮะ
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้
ตอนตอนอายุเท่าไหร่จำได้ไหม
สิบ
มัธยม
โอ้ยถ้าครั้งแรกเลยเนี่ย
อ่าอ่า
ครั้งแรกเลยตอนนั้นยังไม่ได้คิดเดี๋ยวจะเป็นนักดนตรีเลยนะ
นักดนตรี
อ่าอ่าอ่า
ครับ
อายุสิบเอ็ด
โหเด็กมากเลยนะ
เออ
สิบเอ็ดไม่ไม่ได้ฝึกเล่นไม่ได้ฝึกเล่นคือพี่เขาเขาดีด
ที่เล่น เออเออเออ
ตีคอร์ด
เพลงไม่เอาหน้าอย่าคิดมากเนี่ย
ขจรศักดิ์
ขจรศักดิ์แล้วเขาจับคีย์ซีอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึก
อ่า ค่ะ
อ่า
ว่าเอ้ยมันก็ดีดง่ายๆ
อ่าฮะอ่าฮะ
เออเออ
แล้วก็หยิบมาแล้วก็ดีดดีดได้ดีดมั่วๆไป
ได้เลยเหรอ
เฮ้ยรู้สึกเสียงกีตาร์มันเพราะจังเลย
ค่ะ
อ่า
ทั้งที่มันมันไม่เป็นคอร์ดเลยนะ
ครับ
อ่าฮะ
แต่ทำไมมันมีเสียงออกมามันไม่เหมือนที่เราเราจับเคยเรา
เออ
อ๋อ
จับคีย์บอร์ดไหมฮะพอจับคีย์บ
อ่า
อ่า
อร์ดเรามีเสียงเดียวตองตี
ตึ้งตึ้ง
เออ
ดิ้งตุงติ้งตุงยิ่งพอเล่นไม่เป็นติงตองเลย
ตึ้งตึ้งอ่า
เออเออเออ
ติ้งตีตุงติ้งติ้งเนี่ยแต่พอเล่นเป็นคีย์บอร์ดถึงจะเพราะ
ค่ะ
ครับ
แต่กีตาร์มันดีดเสียงมาหกหกสายบริงโอ้โหมันเพราะเลยอ่ะ
อ๋อ
เออ
คอร์ด A จับผิดช่องยังเพราะอ่ะ
เออ
อ่า
ตอนเด็กๆเนี่ยก็เลยรู้สึกถึงความสนุกตอนนั้น
เออเออ อ๋อใช่ตอนที่แต่งไอ้ดีกีตาร์จีบหญิงโทรศัพท์ไปอะไรด้วยที่เล่าในคอนเสิร์ตเราอ่ะ
ครับ
อ๋อไอตอนนั้นก็สนุกตอนนั้นดีดไปแล้วตอนนั้น
อ่าอ่า
เออ
ดีดไปแล้วตอนนั้นคอร์ด A จับจับตรงแล้วนะ
เออเออเออ
ก็
อ่าฮะ
เออ
ก็เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าจับกีตาร์ถูกคอร์ดก็ไม่ได้มีสิทธิ์ไปจีบ
<laughs> ผมชอบตรงเนี้ยแหละ
อ่ะ
ผมชอบตรงนี้แหละ
คือเราพยายามฝึกฝนเนี่ยนึกว่านึกว่ามันใช้ได้มันก็
เออ
ไม่ได้ผล
อ่า
ไม่เสมอไปไม่เสมอไปไม่เสมอ
ต่อ
<laughs>
ไป
ให้ดีกีตาร์ดีแค่ไหนเล่นอูคูเลเล่พอยังไง
เออ
ใช่
ไม่ไม่ได้หมายความว่าจะการันตีว่าจีบหญิงติด
ต่อ ต่อให้โซโล่ได้ทุกวันเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์อยู่ดีอ่ะ
อันนี้เป็นอารมณ์สุขๆของการจับคอร์ดกีตาร์ครั้งแรกในชีวิต
อ่าฮะ ครับ
จับได้ไม่ได้ไม่รู้แต่อารมณ์นั้นมันคิดถึงเท่าไหร่ก็ยังสนุก
มันสนุกใช่ครับ
อืม
อยู่นี่กันนี้คิดถึงอะไร
ผมเลยผมคิดถึงนะคิดถึงตอนที่สมัยเรียนมหาลัย
เออ ค่ะ
จะแบบรวมกวนกับเพื่อนเลิกเรียนเสร็จมานั่งด้วยกันตรงตึกนิเทศ
เออ ค่ะ
แซวครับ
เออ
ใช้ปากตั้งแต่เด็ก
โอ๊ยตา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 ยแซวใคร
อ๋อแซวสาว
แซวว่าไงเออ
อ๋
แซวสาว
ไปส่งไหมอ่าแบบแซวรู้สึกว่าคิดถึง
อ อยู่ตามพวกสามแยกปากหวานอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่
<laughs> เออ
<laughs> คนก็จะด่ามากกว่า
ส่วนใหญ่จะเป็นอารมณ์แบบอารมณ์เรียนสมัยเรียนเนอะหลายๆคนที่ส่งมาวันนี้ก็สนุกมาก
ใช่ ครับ
อย่างเช่นเอ่อครั้งแรกที่ได้ไปดำน้ำทั้งที่ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะกินน้ำทะเลไปหลายอึกเลยแต่ชอบมากได้เห็นปลาถูไถปะการังด้วยโอ้โห
อืมหรือว่าคุณบิ๊กบูมนะฮะ
ค่ะ
เรื่องสนุกสนุกของผมเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงวัยเด็กครับหวังว่าเด็กบ้านนอกทุกคนเนี่ยเคยทำนะฮะแก้ผ้าเล่นน้ำแล้วก็แบบว่าเล่นโคลนกันตัวเปรอะไป
อืม
อืม
เออ
หมดเลย
เอ๊ะเล่นโคลนนี่คนคนเล่นโคลนกันเหรอคะ <laughs> ไม่
ผมสมมติผมเห็นควาย อ่ะ
ไม่น่าใช่นะคะคุณเรดเดมอนงานบวชตัวเองครับเห็นเพื่อนๆญาติๆเต้นกันกระจาย dance กันกระเจิงเห็นแล้วน่าสนุกถ้าไม่ติดว่าเป็นนาคอยู่จะลงไปร่วม dance ด้วยแล้ว
เอ้ย
เอาเวลาให้สิงโตเลือกมามีเวลาหนึ่งเพลงต่อจากนี้นะคะเดี๋ยวใครที่ยังอยากส่งเพิ่มเติมคลิกได้ที่
ได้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 
Facebook Fanpage COOLfahrenheit เนาะ
ใช่เลยครับครูอเมล่ารอคุณอยู่สองรางวัลนะฮะส่งมาสามนาทีสุดท้ายขอให้เป็นคุณนะฮะ
โอเคค่ะเรื่องสนุกสนุกที่คุณยังคิดถึงนะคะคิดถึงที่ไรก็สนุกทุกทีให้เวลาสิงโตเลือกทักเพลงเดียว <laughs> แล้วเดี๋ยวให้มาฝากซิงเกิลนี้กันด้วยนะคะ
ใช่
รวดเร็วมากค่ะ เราให้เวลาสิงโตสแกน สาม นาทีกว่าๆนะคะเลือกได้เรียบร้อย
ครับผม
สอง ข้อความโดนใจ เรื่องสนุกๆที่คิดถึงทีไรก็มีความสุขทุกที โดนใจสิงโตคือใครคะ
เนี่ยฮะแก้ผ้าเล่นในน้ำหนองกับเพื่อนตอนเด็กๆตัวเปื้อนโคลน
เออ
สนุกมากเลยตอนเด็กๆเคยเคยเคย
อืม
แบบนี้ฟีลนี้
เคยไหมแต่ผมไม่แก้ผ้า
อ้าว
ครับ
อ่าผมไม่แก้ผ้า
<laughs>
เพราะว่าแถวบ้านปลิงมันเยอะ
<laughs>
อ๋
อ๋อ
ปลิงมันเยอะอ่า
อ
แก้ผ้าปุ๊บเดี๋ยวโดนปลิงกัด
เดี๋ยวปลิงเข้า
อ๋อ
อ่าปลิงกัดปลิงกัดเฉยๆอ่า
เออ เอากัน มันเข้าได้ป่ะ
อย่าไปนึกถึงตรงนั้น
ไม่รู้อะ
ปิง
สิครับ
ปิงไม่น่าจะเข้าไปได้นะ
อ่า
หรอ
ฮะ
อ่า
ถ้าเข้าไปพี่สิงโตคงไม่น่า
ใช่ใช่
เออเออ
ก็แล้วก็เล่นโคลนเนี่ยสนุกคือปกติ
สนุก
อ่า
โคลนเนี่ยเราเราจะไม่ค่อยเล่น
ครับ
อืม
ส่วนมากจะเป็นควายเล่นแต่นี่มัน
<laughs>
ตอนเด็กๆเราก็คุกคีกับควายแล้วเพราะว่าเราต้องไปเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรตอนเด็กๆ
อ่าเออเออ อ่า
อ่าฮะ
มีฮะต้องไปเลี้ยงควายเลี้ยงอะไรกับพี่อะไรเงี้ยก็พอเห็นควายเล่นเราก็ไปเล่นกับควาย
เออเออ อืม อ่า
อ่า
อะไรเงี้ย
เออถูกใจ
ก็นั่นเนี่ยนึกถึงถูกใจทำให้นึกถึงวัยเด็ก
อ่ะ คนนี้ได้ไปหนึ่ง
อ่าฮะ
นะ
รางวัลนะคะอีกคนละคะ
ยินดีด้วยนะครับ
อีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งคุณจันจิ
ค่ะ
อ่าจีบแฟนครั้งแรก
อี
อ
อ่าทุกคนต้องต้องเคยมีจีบแฟนครั้งแรก
ืม อืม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 
เออ
แต่ไม่รู้คุณจันจิเขาหมายถึงแฟนเขาตอนนี้หรือเปล่าเขาเขาก็บอกว่า
อ่า
<laughs>
จีบแฟนครั้งแรกกับจีบสาวครั้งแรกไม่เหมือนกันนะ
เออ
เออจริงจริงจริง
จีบสาวครั้งแรกคือแรนดอมเลย
เออ
อ่า
ได้ไม่ได้ไม่รู้แ
ค่ะ
อ่า
ต่จีบรู้สึกว่าเนี่ย
แฟนคนนี้คือต้องติดเป็นแฟนนะ
ต้องติดเป็นแฟนก็ก็ชอบใจความใจกล้าของ
อ่า
เอ
เขา
ครับ
อ
น้อยคนที่จะมีความใจกล้าเข้าไปจีบ
ครับ
อ่า
เออจีบแฟนครั้งแรก
อืม
แล้วสมัย
นี่
จริง
ก่อนนี่สมัยก่อนยากกว่าสมัยนี้
ค่ะ
อืม
อ่ากว่าจะจีบกว่าจะได้เบอร์อ่า
ติดต่อกันได้อืม
เออ
ทุกวันนี้เห็น Facebook ยังไม่ต้องแอดไปส่องก่อน
อ่าฮะฮะ
ได้ส่องส่องแล้วไป
เออ
เฟซจริงหรือเปล่าอ่า
อ่าอะไรเงี้ย
โอ้ยสมัยนี้หาแฟนง่ายๆถามนิกได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากนะฮะ จังหวะเจ็บนี่เจ็บตลอดเลยนะฮะปอลอพี่
อะไรคะ
คิดถึงผมบ้าง
<laughs> โอ้ดีมากเลยครับดีมากเลย
<laughs> เออขายเพลงขายเพลงอ่ะขอบคุณที่ช่วยเลือกสองข้อความนี้รับครูอัมเบร่ากันไปนะคะ แต่วันนี้ต้องขอบคุณที่สิงโตมีเพลงใหม่มาให้พวกเราได้ฟังกันแล้ว
ครับ
ให้ฝากเพลงแล้วก็อัลบั้มนี้กับแฟนๆ
ครับ
COOLfahrenheit Society กันหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากอุ้ยลืมลืมพูดถึงค่าย
ฮะพูดได้
เรื่องค่ายพี่รู้จักค่ายผมไหมครับ
รู้จักสิครับ
What the Duck ไง
โอ
What the Duck
้ นี่นี่โอ
ทำไมล่ะ
ครับ
เคไม่ตามเฉยๆเพราะว่า
เออเออเออ
อยากให้รู้จักค่าย
ได้
อ่า
อ่า
ว่ามา
ฮะฮะ
แค่นี้แหละครับไม่มี
ว่ามา
ครับขอบคุณมากครับพี่
อะไร โอเค
แม่เราตั้งใจฟังมาตามมาติดๆเลยนะ
ก็ สามารถเอ่อก็ฝากสามารถติดตามได้ในใน
ค่ะ
Facebook
จ้ะ
ครับ
อันนี้ง่ายเลย Facebook slash สิงโต นำโชค ก็สะกดตามตัว
ค่ะ
S I N G T O N U M C H O K
ค่ะ
Instagram ก็มี
อ่
ฮะ
อ่าก็ไปตามไปพูดคุยได้แล้วก็ไปดูว่ามีเล่นคอนเสิร์ตที่ไหน
า
ช่วงนี้ก็ทัวร์ตลอดเผื่อใครอยากฟังเพลงเอ่อปลอ
ค่ะ
miss you ปลอคิดถึง
อือฮึ
คิดถึง
ปลอยคิดถึง
แบบสดๆ
พี เอส I miss you
ก็สามารถไปฟังได้
อ่
ฮะ
ครับ
าแล้วแล้วช่องทางอื่นแล้วดาวน์ลงดาวน์โห้ลด
โอ
อืม
นี่กำลังจะบอกว่าค่ายค่ายผมนี่เป็นเป็นค่ายที่ใจกว้างมาก
จ้ะจ้ะ
อ่าฮะ
เพราะว่า ปกติต้องมีให้โหลดไหมค่าย
ค่ะ
ครับ
ผมนี่สองทุ่มเนี่ยฮะสองทุ่มเนี่ยเขาจะโพสต์ลงใน YouTube
เออเออเออ
ให้ฟังฟรี
อ่าฮะ
อ๋อวันนี้
อ๋อนี่โพสแล้วนะนี่นี่โพสแล้วนะ
ฮะ ค่ายเขาใจกว้างมากซึ่งค่ายอื่นเขาก็ทำกัน
เออ ค่ะ
ครับผม
ค่ายอื่นก็ทำกัน
YouTube มันก็ฟังฟรีทุกคน
ฮะ
ฮะ
ไม่ใช่เหรอสิงโต
คือผมก็ฟังตามพี่ก็ไม่ได้ติดเหมือนพี่เขาจุง
เออ
แต่ว่า
หลอกเราไปไหนเราก็เดินตามเข้าไปอ่ะ
เออเออเออตกเราตกเหว
เออ
แต่ว่าเราเราไม่ไม่ไม่ได้บอกว่าให้ไปโหลดฟังอ่า
อ๋อ
อ่า
ไปฟังใน YouTube ฟรีๆก่อนถ้า
เออ
อ่า
ถูกใจค่อยมาโหลดใน iTunes หรือโหลดในเค
อ่า
เค Box ก็ได้
ค่ะ
อ่าฮะ
ครับ
เออ ก็ search ชื่อเพลงเลย
ถ้าถูกใจกว่านั้นปุ๊บรอซื้ออัลบั้มเต็มเลย
อ่าอีกนาน <laughs> สักพักอีกนานตอนนี้ไป YouTube เนี่ยฮะก่อนใกล้สุดครับถ้าอัลบั้มเต็มนี่กว่ารายได้จะเข้านี่คงจะอีกนาน เอาใกล้ๆนี่ก่อนครับ
โอเค
ครับผม
ทำแบบมีความสุข
แล้วต่อ
ครับ
just have fun with it
ทุนต่อทุนแม่อ่า
แต่ว่าจริงจังในเรื่องรายได้
จริงจังไม่เลาะแหละไม่เลาะแหละไม่เอาเดี๋ยวหาว่าเราเลาะแหละง้องแงงอีก
ใช่
ไม่ได้ทำเล่น ๆ นะ
ซีเรียสซีเรียสเลยจริงจังเลยแต่สนุกไปกับมันแค่นั้นเอง
ซีเรียส เออ ไอจงไอจูนไปโหลดไป ถูกกฎหมาย
อืม
ครับ
ไป เค เค Box อะไรอย่างงี้ว่าไป
ครับผม
นะคะ
โหลดปุ๊บนะโหลดยอดโหลดพุ่งปั๊บเนี่ยซิงเกิลสองมาทันที
เออ เออ
ฮะ
นะอ่า
จริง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 
พุ่งไม่พุ่งก็มาผมยุคนี้ยุคนี้ยังไงก็ต้องมามีเตรียมไว้นะฮะแต่ว่าปล่อยให้ฟังกันเป็นซิงเกิลซิงเกิลก่อน
เออ
ครับ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เพลงนี้ฝากเพลงปลอคิดถึงก่อนนะครับ
ค่ะ นี่แต่ว่าไม่ได้ห่างหายไปไหนนะ
เออ
เพราะสิงโตเนี้ยมีหน้าออกอากาศให้เราได้เห็นกันตลอดอันนี้มาพร้อมอัลบั้มใหม่ด้วย
ใช่
แล้วก็วันที่ หก นี้แหละ
ครับผม
ตอนแรก
อืม
ครับ
ของ The Voice
ครับผม
โค้ดโค้ด
ใช่ไหมฝากฝากฝากได้
เป็นโค้ชเลย ก็ฝากโค้ชด้วย
ค่ะ
ครับ
อ่า
ฝากโค้ชด้วย
ฝากโค้ชด้วย
โค้ดด้วย
ฝากดูแลโค้ชด้วย
เอ๊ะโค้ดนะลูกศิษย์ลูกศิษย์ต้องดูแลโค้ดนะ
ก็ฝากดูแลโค้ชด้วย อ่าใช่ใช่เพราะว่าก็ยังใหม่ยังใหม่ด้วยแล้วก็ต้องเรียนรู้เรียนรู้ไอ้เรื่องในในกติกาอะไรเดี๋ยวไว้เรารู้อยู่แล้วเรา
จ้ะ เออ ค่ะ
อ่าฮะ
รู้อยู่แล้วเพราะเราก็ศึกษาดูเพราะตอนที่จะรู้ว่าจะต้องเป็นโค้ชเนี่ยก็ไปทำการบ้านมา
ครับ อ่าฮะ
ไปศึกษาดูมาทีนี้พอได้ไปทำก็สนุก
เออ เออเออเออ
อ่า
สนุกไอ้ตรงกติกาหรือการทำใน The Voice เนี่ยไม่ห่วง
ค่ะ
ฮะ
สนุกนะ
อ่า
ห่วงทางบ้านอย่างเดียว
<laughs>
ไอ้ที่เขาห่วงกันเนี่ยก็ห่วงทางบ้านอย่างเดียว
เออ
เออ
กลัวทางบ้านไม่ถูกใจแต่จะพยายาม
อ๋อ
อ๋อ
ทำเต็มที่
ค่ะ
ครับ
เอาให้ถูกใจที่สุดนะครับฝากด้วยวันที่หกนี้
อืม
อ่ะก็รอติดตามได้
นะครับ
นี่มีงานใหม่มาให้เราได้ติดตามกันพร้อมๆกัน สองชิ้นเลย
ใช่ครับ
ทั้งอัลบั้มใหม่นะคะ Just Have Fun with It กับซิงเกิลแรกที่เปิดตัวมาวันนี้
ปลอคิดถึง ps I miss you
ใช่ แล้วก็ Coach The Voice ด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณสิงโต นำโชค แล้วก็ What The Duck
ขอบคุณ พี่แนนและพี่นิ
ขอบคุณนะคร
มากๆขอบคุณค่
ครับขอบคุณครับสวัสดีคัรับ
บ
ความห่างไกลมันทำให้คิดถึง
ะ
โอ้ โอ้เฝ้ารอเพื่อได้พบเจอเธออีกครั้งหนึ่ง